หมู หมูเฮ้ยเห็นปากน้องแดง
อ่ะร้องหมูก่อนเร็วเอาเพลงหมูอะเมื่อกี้อะ หมูหมูหมู เอาเพลงหมูเร็ว หมู หมูหมู หมูอะไรนะ แม่ร้องไม่เป็นเพลงนี้จริงๆใครสอน เอาร้องเพลงหมูก่อน เร็วหมูหมูหมู
เฮ้ย
ร้องเพลงหมูหน่อย
หมูหมูหมู น้องเคยเห็นหมูเปล่าหมูมันจะอ้วนไม่เบาผัดเผ็ดแท้เผา อร่อยดีกินหมูทุกวันอ้วนพี
สอนให้สอนนะเก่งมาก เอาใหม่ดิหมูหมู
หม
หมู
ู
น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่าหมูมัน
น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่า หมูมันอ้วนไม่
อ้วนไม่เบา
เบา ผัดเผ็ดแท้เผา อร่อยดีกินหมูทุกวันอ้วนพ
<laughs> ใครชอีบกินหมู
หมูหมูหมู น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่าหมูมันจะอ้วนไม่เบาผัดเผ็ดแท้เผาอร่อยดีกินหมูทุกวันอ้วนพี มาพิงพงเพลงพงเพลงปง พงเพลงพงเพลงเป็นเพลงพงเพลง
เดี๋ยวขอดูกิ๊บติดผมหน่อย ข้างนู้น ข้างเห็นหัวมาดิ สวยจริงๆไม่เลี้ยวเหรอย่าบอกว่าอะไรไม่ให้ทาลิปใช่ไหม แล้วทำไมถึงทา
เพราะว่าไปดูเต่า
<laughs> แล้วมันเกี่ยวกันเหรอ ฮะ ย่าน้องทาลิป <laughs> อุ้ยห่างสองชั้นแล้วอะ <laughs> ลิปกับเสื้อสีเดียวกันเลยเนาะ น้องอ้วนไหม
ไม่อ้วน
<laughs> แล้วใครชอบกินหมู
พี่เอง
ฮะ
พี่เอง
พี่แอนชอบกินหมู แล้วพี่ฮาว่ากินหมูไหม
กิน
เฮ้า กินได้เหรอ
ด้วย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหมูมันตายแล้ว
อ๋อหมูไม่ตาย นี่หมูหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ลูกใคร <laughs> นี่ลูกหมูเปล่า ฮะลูกหมูหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ฮะ ลูกใคร
คน
ลูกคนเหรอ อ๋อโอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
น้องไปดูตามกันนะ
แล้วน้องไปดูเปล่ากันนะ มีเต่าเล็กๆกับตัวใหญ่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ
อืมโอเค